สวัสดีครับ วันนี้ในมือผมก็จะเป็นรองเท้าสตั๊ดของ Puma นะครับ เป็นรุ่นเอ่อ Future Play ที่เป็นปุ่ม เอฟ จี กับ AG เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ขอดูรายละเอียดแป๊บหนึ่ง นะครับ ก็มาในกล่องแบบนี้นะครับ กล่องของ Puma เดี๋ยวเอาให้ดูเลย ตัวนี้เป็นสีขาวสวยเลยล่ะ นี่ครับ จะให้ดูรายละเอียดของรองเท้านะ แล้วก็มี โลโก้ของ Puma แบบนี้ ลักษณะของพื้นปุ่มปุ่มเนี้ย ใช้ได้ทั้ง หญ้าจริงและหญ้าเทียมนะ มันเป็นปุ่มผสมเข้ามา แล้วลักษณะการ ประกอบรองเท้าขึ้นรูปมาก็เนี่ยครับ ค่อนข้างจะเนียนตาเลยทีเดียว เมื่อเช้าผมก็ลอง ใส่ ดูแล้วนะครับ อันนี้เป็นเบอร์เท้าผมใส่เบอร์สี่สิบสองครับ ตอนที่ใส่ใหม่ๆมันก็จะดู รองเท้ามันจะเล็กๆเล็กๆหน่อย แต่ว่า เนื่องจากเป็นรองเท้าสตั๊ดนะ ถ้าเราใส่หลวมเกินไป นักบอลนะ หรือท่านที่เล่นกีฬาฟุตบอลจะรู้ดีว่าหลวมเกินไปมันก็ไม่ได้ มันจะต้องพอดีจริงๆอ่ะ นะครับ เราก็เลือกรองเท้าที่เหมาะกับเท้าเรานะครับ พื้นด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ยืดยืดออกได้แบบนี้นะครับ แนะนำว่าถ้าขยับเชือกให้พอดีแล้วก็ใส่ไปสักพักหนึ่งอ่ะ มันก็จะเข้ากับรูปเท้าเราครับของแต่ละคนนะครับ นี่ก็ได้มายังไม่ได้ลงสนามเลย ก็จะเป็น Puma รุ่นนี้ ปุ่ม ก็ถ้าใคร เป็นสายไหนก็ลองเลือกดูเอาครับว่าชอบปุ่มพื้นรองเท้าแบบไหน แต่รุ่นนี้ที่ผมเลือกมาเพราะว่า เวลาไปเล่นฟุตบอลก็จะมีการไปเล่นที่หญ้าจริง บ้างหญ้าเทียมบ้างก็เลยมีการผสมผสานเข้าไปประมาณนี้ มีมารองรับตรงหน้าอุ้งเท้าด้วย เหมาะครับเหมาะ สีขาวก็ซักยากหน่อยก็ หาวิธีดูแลกันเอา นะครับ ในการดูแลรองเท้าของเราเอง สวัสดีครับ สนใจก็ไปดูกันที่ลิงก์ที่ทิ้งไว้ให้นะครับ ไปดูในลิงก์ที่ทิ้งเอาไว้ให้ ไปเช็คราคาล่าสุดกันก็เป็นไปตามโปรโมชั่นเนี่ยที่พื้นรองเท้าก็จะมีโลโก้ของ Puma อยู่ด้วยตรงนี้ นี่ครับนี่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย